ดูนะครับพอเข้ามาใกล้ๆนะครับ สวยงามมากนะครับทุกคนนี่ดูเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะครับ ข้อที่มาของหอนาฬิกา 6.5 ล้านนี่น่าจะมาจากอันนี้นะ ครับทุกคนครับก็ เมื่อกี้นะครับผมจะ ไปที่อะไรหอนาฬิกานะครับแต่ว่า ระหว่างทางนะครับมาเนี่ยก็เห็นสถานที่แบบสวยนะครับมี ชาวบ้านแถวนี้มาตกปลาด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นแบบรูปเขาเรียกอะไรปลาวาฬนะครับปลาวาฬเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหลังผมนู้นนะครับหันไปดูนะครับเป็นสะพานที่เขาตกแต่งด้วยไฟนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ลองเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลองซูมไปใกล้ๆนี่นะครับเดี๋ยวผมว่าจะลองไปถ่ายรูปบนนั้นไม่รู้ว่าจอดรถถ่ายรูปได้ไหมนะครับ ดูนะครับ มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยนะครับเนี่ย นั่งนี่ นี่นะครับ มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย มีคนตกปลาอยู่ สุดนู่นเลยนะครับ ไปดูนะครับพอเข้ามาใกล้ๆนะครับ สวยงามมากนะครับทุกคนนี่ดู นะครับแบบสวยงามแบบ แต่ มันไม่ใช่ทางขึ้นตรงนี้นะครับมันต้องไปขึ้น ฝั่งนู้นครับไกลนะครับผมก็เลยจอดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ดูแบบใกล้ๆนะครับว่าเขาตกแต่งไฟที่สะพานสวยงามมากนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกสะพานอะไรนะครับ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับนี่ผมก็ ไม่รู้จริงๆนะครับแต่สวยนะครับสวยงามมาก ดูนะครับ เล่นแสงสีด้วยนะครับลง นะครับเดี๋ยวไปกันที่หอนาฬิกากันเลย
นี่นะครับทุกคนด้านหลังผมนี่นะครับก็คือ หอนาฬิกา 6.7 ล้านนะครับ สีขาวสวยงามมากนะครับ แล้วก็ จะมีไฟนะครับ เปลี่ยนไปสีแดงสีน้ำเงินเป็นเปลี่ยนไปมาไปมานะครับ สวยงามมากนะครับ
บรรยากาศรอบๆหอนาฬิกานะครับ นี่ นะครับตรงนู้นจะมีป้ายเขียนว่าถนนคนเดินนะครับสะพานนริศ นะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับเนี่ย ก็นี่ผมหันมาเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะครับ ข้อที่มาของหอนาฬิกา 6.5 ล้านนี่น่าจะมาจากอันนี้นะ นี่แหละนะครับนี่นะครับ ทางนู้นจะเป็น เขาเรียกอะไรทะเลสาบไหมอ๋อ คนเยอะมากนะครับคนเยอะอยู่นะครับ